สวัสดีครับหลังจากที่ปล่อย iOS 17.4ตัวเต็มให้อัปเดตกันไปก่อนหน้านี้ตอนนี้ Apple ก็ปล่อย iOS 17.4.1เวอร์ชันใหม่มาให้อัปเดตกันต่อแล้วครับเพื่อนๆสามารถดูรีวิว iOS 17.4.1ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับสำหรับ iOS 17.4.1รองรับ iPhone นรุ่นต่างๆที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับการอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iOS 17.4ตัวเต็ม ผลลับการทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่จะเป็นยังไงจะต่างจากเดิมแค่ไหนเราไปทดสอบกันเลยครับเราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench 6ผลลั์ที่ได้ iOS 17.4.1บน iPhone 13 Pro Max ทำความเร็วในส่วนของ CPU Single Core ลดลงเล็กน้อยส่วน Multi Core เพิ่มขึ้นเล็กน้อยครับเราไปดูผลการทดสอบ GPU กันบ้างผลลั์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิกเพิ่มขึ้นนิดๆความเร็วโดยรวมไม่ต่างจากเดิมมากครับ จากความเร็วเราไปทดสอบแบตเตอรี่กันต่อผลลัพธ์จะเป็นยังไงจะชวนอัปเดตมากน้อยแค่ไหนไปทดสอบกันเลยครับสำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่องหนึ่งชั่วโมงดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหนโดยตั้งระดับความสว่างในการแสดงผลเท่ากันและตั้งระดับความดังของเสียงเท่ากันเริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่100%เเท่ากันสุขภาพแบตเตอรี่เท่ากันในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับเพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธที่ได้ไปชมกันเลยครับในการทดสอบแบตเตอรี่บน iPhone 13 Pro Max นั้นเนื่องจากจอภาพของตัวเครื่องใช้จอสแสดงผลแบบ OLED ถ้าเปิดให้หน้าจอสแสดงภาพเดิมค้างไว้นานๆอาจทําให้จอสแสดงผลเสียหายเกิดภาพเดิมตกค้างอยู่บนหน้าจอโดยไม่จางหายไปหรือที่เรียกว่าอาการจอเบ์นได้ครับดังนั้นในการทดสอบจะใช้วิธีการเปิดคลิปวิดีโอเพื่อทําการทดสอบนะครับเพราะภาพวิดีโอมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา ในการทดสอบจะเปิดคลิปวิดีโอต่อเนื่อง1ชั่วโมงทำการทดสอบทั้งหมด3ครั้งสำหรับการตั้งความสว่างและระดับเสียงจะตั้งของระบบเอาไว้เครื่องหนึ่งที่50%เท่ากันและสำหรับแอป VLC ที่ใช้ในการเปิดวิดีโอก็จะตั้งความสว่างระดับเสียงและค่าสีต่างๆตามค่าเริ่มต้นของแอปโดยไม่เปลี่ยนแปลงครับจากนั้นเปิดแอปจับเวลาถอยหลังแล้วให้หยุดเล่นโดยอัตโนมัติโดยตั้งเวลาไว้1ชั่วโมง15วินาทีอีก15วินาทีเพื่อการสลับแอปเพื่อเปิดคลิปวิดีโออในนนการทดสบ,บั่เง โดยตลอดการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับสว่างตลอดไม่ปิดเลยดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลาในการใช้งานจริงเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับหลังผ่านไปหชั่วโมงผลการทดสอบ3ครั้งบน iPhone 13 Pro Max ปรากฏว่า iOS 17.4.1ใช้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นนิดๆที่4%หรือ96% ในขณะที่ iOS 17.4ใช้ไป3%เหลือ97%การอัปเดตเป็น iOS 17.4.1ตัวเต็มบน iPhone 13 Pro Max ความเร็วไม่ต่างจากเดิมมากแบตเตอรี่ใช้เพิ่มขึ้นนิดนิดแต่ก็ยังถือว่าประหยัดดีเพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นนี้อัปเดตกันต่อได้นะครับเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับเครื่องและแก้ไขบั๊กที่พบถ้า Apple ปล่อย iOS 17.5เมื่อไหร่เพื่อนๆติดตามรีวิวและการทดสอบได้ที่ช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวนี้ครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม เราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ